ค่ะและในช่วงของ AEC Plus Delivery ค่ะเกาะติดทุกกระแสทุกความเคลื่อนไหวพบกับคุณบันดีวรรณเมธังกุลค่ะสวัสดีค่ะคุณบันดีค่ะ
สวัสดีค่ะดรรุ่งค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะในประเทศเพื่อนบ้านของเราเวลานี้นะคะที่เมียนมาค่ะกรุงเนปิดอร์นั้นกำลังมีการประชุมนะคะอาเซียนซัมมิตซึ่งก็เป็นการประชุมที่ใหญ่ที่สุดนะคะเป็นระดับนานาชาติหลังจากที่ปีที่แล้วเนี่ยมีการประชุม
ค่ะ
ดับเบิลยู อี เอฟ หรือว่า World Economic Forum เวทีเศรษฐกิจโลกค่ะ
ค่ะแม้ว่าในส่วนของความวิตกกังวลกับประเทศเมียนมายังมีอยู่ในขณะนี้นะคะหลังจากที่ถูกปกครองภายใต้รัฐบาลทหารนะคะมานานหลายทศวรรษแต่ว่าก็น่าเสียดายนะคะสำหรับการประชุม อาเซียนซัมมิตนะคะแล้วก็แม้แต่การประชุมเอเปกเองก็ตามที่ไม่สามารถนำไปสู่แนวทางการแก้ปัญหาข้อพิพาทในทะเลจีนใต้ ประธานาธิบดีบารักโอบามาของสหรัฐและนายกรัฐมนตรีนาเรนทราโมดีของอินเดียนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะของญี่ปุ่นนายกรัฐมนตรีหลีเค่อเฉียงของจีนเดินทางไปที่กรุงเนปิดอร์ประเทศเมียนมาต่อเนื่องจากการประชุมเอเปกเมื่อวันก่อนนะคะโดยได้มีการพบปะหารือกันอีกครั้งในกรอบการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนและการประชุมสุดยอดเอเชียตะวันออกค่ะ
ค่ะทั้งนี้นะคะก็จะเป็นการหารือสองวันค่ะที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีสาระสำคัญก็คือครั้งนี้นะคะร่วมหาทางออกในกรณีข้อขัดแย้งทางทะเลในทะเลจีนใต้ด้วยสมาชิกอาเซียนก็คือเวียดนามและฟิลิปปินส์ค่ะได้รับการหนุนจากสหรัฐนะคะในการอ้างสิทธิ์เหนือน่านน้ำกับจีนค่ะแต่จีนนั้นนะคะก็ยังไม่เต็มใจสักทีเดียวนะคะที่จะลงนามในระเบียบปฏิบัติพหุภาคีที่จะครอบคลุมน่านน้ำข้อขัดแย้งที่อุดมไปด้วยทรัพยากรซึ่งก็มีผลผูกพันนี้นะคะผู้เชี่ยวชาญนั้นระบุค่ะว่าการหารือน่าจะไม่คืบหน้านะคะเพราะว่าจีนต้องการประวิงเวลาในการหารือเกี่ยวกับระเบียบปฏิบัติให้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ค่ะ
ค่ะ อีกประเด็นสำคัญในเวทีนี้นะคะคือประธานาธิบดีโอบามาได้มีการหารือกับประธานาธิบดีเต็งเส่งและนางองซานซูจีผู้นำฝ่ายค้านด้วยนะคะเพื่อแสดงการสนับสนุนของสหรัฐต่อการเลือกตั้งครั้งประวัติศาสตร์ของเมียนมาที่จะมีขึ้นในปลายปีหน้าค่ะแต่ว่ารายละเอียดก็ยังไม่ชัดเจนนะคะนายองซานนางองซานนะคะก็ยังแสดงความเห็นว่าสหรัฐนั้นมองแง่ดีเกินไปต่อกระบวนการปฏิรูปค่ะทั้งเรื่องของรัฐธรรมนูญนะคะการจำกัดเสรีภาพของสื่อรวมถึงประเด็นที่ชาวพุทธหัวรุนแรงนั้น และก็มีการต่อต้านชาวมุสลิมด้วยค่ะ
ค่ะยังมีวาระสำคัญที่สหรัฐจะหยิบยกประเด็นนะคะที่ทั้งโลกต้องตื่นตัวแล้วก็ให้ความร่วมมือค่ะไม่ว่าจะเป็นการประกาศตัวของรัฐอิสลามนะคะการต่อสู้กับกลุ่ม ไอ เอส และโรคระบาดอีโบลาค่ะทั้งนี้นะคะก็จะมีการแถลงและเราจะทราบผลกันในวันนี้ค่ะ
ค่ะ
ขณะเดียวกันค่ะคุณผู้ชมคะนายบารักโอบามานั้นก็ได้ให้สัมภาษณ์พิเศษนะคะกับทางสื่อของเมียนมาก็คืออิราวดีนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ทางบารักโอบามานั้นได้ให้สัมภาษณ์ค่ะบอกว่าเขาเองนะคะก็เป็นความภาคภูมิใจของเขาส่วนตัวเลยว่า
ค่ะ ค่ะ
เป็นประธานาธิบดีคนแรกของสหรัฐค่ะที่ได้นะคะมาที่เมียนมาเป็นครั้งแรกเมื่อสองปีก่อนแล้วครั้งนี้ก็มาเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะและตัวเขาเองค่ะต้องการที่จะเห็นการปฏิรูปในเมียนมาอย่างมากนะคะที่สำคัญก็คือต้องจับตาดูการเลือกตั้งของเมียนมาที่จะมีในปีหน้าด้วยค่ะซึ่งโอบามานั้นบอกนะคะว่าจะเป็นไมล์สโตนหรือว่าเป็นการก้าวผ่านที่สำคัญนะคะของเมียนมาในครั้งนี้ค่ะทั้งนี้นะคะอนาคตเมียนมานั้นก็ชนนั่นเองนี่คือเป็นคำกล่าวของนายบารักโอบามาค่ะ
แต่ถ้าจะจำกันได้นะคะนางองซานซูจีก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์ต่อสื่อเหมือนกันก่อนหน้านี้ถึงเรื่องอย่าให้ชนชาติทั่วโลกนั้นคาดหวังต่อการปฏิรูปของเมียนมาจากนี้ไปนะคะเพราะว่ามองว่าในช่วงเวลาสองปีที่ผ่านมาเนี่ยความล่าช้าของการปฏิรูปก็มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ยังไม่เกิดขึ้นนะคะหรือว่าการดูแลชนกลุ่มน้อยในประเทศก็อาจจะยังไม่ดีพอเท่าที่ควรด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่เนื่องจากว่าเมียนมานั้นเป็นประเทศที่มีชนเผ่านะคะจำนวนมากเป็นร้อยร้อยเผ่าค่ะขณะเดียวกันนะคะการประชุมในคราวนี้ค่ะก็ยังจะมีการเปลี่ยนผ่านนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การเป็นประธานของอาเซียนซึ่งก็จะเป็นผู้จัดงานในปีต่อไปด้วยค่ะนั่นก็คือประเทศมาเลเซียนั่นเองนะคะการเปลี่ยนผ่านในครั้งนี้ค่ะก็มีความน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะวันนี้เราก็จะไปทำความรู้จักกับประเทศมาเลเซียกันนะคะเคยดำรงตำแหน่งในตำแหน่งประธานอาเซียนมาแล้วด้วยแต่ว่าวันนี้เขาจะรับกลับมารับตำแหน่งนี้ครั้งหนึ่งมีความน่าสนใจอย่างไรติดตามจากรายงานค่ะ มาเลเซียเป็นประเทศที่ทันสมัยที่สุดอันดับต้นๆในอาเซียนจำนวนประชากรขนาดกลางมีสัดส่วนชาติพันธุ์ที่น่าสนใจทั้งชาวมาเลเซียจีนอินเดียและชาติอื่นๆประเทศนี้อาจจะกล่าวได้ว่าเป็นประเทศพหุวัฒนธรรม รัฐบาลมาเลเซียเคยประกาศจะขับเคลื่อนมาเลเซียสู่การเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วในหกปีข้างหน้าหรือภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้ที่กรุงเนปิดอร์ประเทศเมียนมา มาเลเซียจะรับตำแหน่งประธานอาเซียนคนใหม่ต่อจากเมียนมาจึงได้รับการคาดหมายจากสมาชิกอาเซียนค่อนข้างสูงเนื่องจากมาเลเซียเคยเป็นมือเก่าที่เคยทำงานในตำแหน่งประธานอาเซียนมาแล้วเมื่อเก้าปีก่อน สำหรับประธานใหม่มาเลเซียได้เตรียมแผนมานานแล้วนะคะจะอยู่ในช่วงที่มาเลเซียนั่งตำแหน่งคณะมนตรีความมั่นคงขององค์การสหประชาชาติและเป็นปีที่ประชาคมอาเซียนจะเกิดขึ้นตามกำหนดเวลาในวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มาเลเซียต้องการเพิ่มประสิทธิภาพและขีดความสามารถให้แก่อาเซียนจะผลักดันแนวคิดการปรับลดการประชุมให้น้อยลงเนื่องจากที่ผ่านมามีการประชุมย่อยต่างๆเกือบพันครั้งในแต่ละปี และยังจะเพิ่มงบประมาณด้านค่าใช้จ่ายเพื่อเสริมสร้างสภาพคล่องของการประสานงานระหว่างสามเสาหลักของประชาคมอาเซียนคือเศรษฐกิจการเมืองความมั่นคงและสังคมวัฒนธรรมรวมถึงเสาหลักอื่นๆที่อาเซียนซัมมิตอาจพิจารณาเพิ่มเติมในวันนี้ ทั้งนี้มาเลเซียยังต้องการสร้างภาพลักษณ์ในฐานะที่เป็นประเทศผู้สร้างสันติภาพของอาเซียนที่ผ่านมามีบทบาทในการเจรจาสันติภาพในฟิลิปปินส์และในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทย บทบาทของมาเลเซียในการดำรงตำแหน่งประธานอาเซียนในรอยต่อของการเกิดขึ้นของประชาคมอาเซียนจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง
ค่ะและสังเกตได้นะคะว่าการประชุมอาเซียนซัมมิตครั้งนี้ที่กรุงเนปิดอร์เนี่ยคึกคักมากๆเลยนะคะผู้นำนี่นั่งเรียงกันเลยแล้วของไทยเราเองก็เดินทางไปพร้อมภริยาด้วยก็เป็นนิมิตหมายที่ดีค่ะคุณผู้ชมคะอีกเรื่องหนึ่งนะคะสปป.ลาวค่ะเป็นประเทศที่เราทราบกันนะคะว่าไม่มีทางออกทางทะเลหรือที่เขาเรียกว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
landlock นั่นเองนะคะถูกล็อกเอาไว้แต่ขณะเดียวกันเวลานี้ก็มีการประชุมนะคะกับสหประชาชาติค่ะเพื่อที่จะเป็นการพัฒนาประเทศที่ไม่ติดกับทะเลนะคะให้จากเปลี่ยนจาก
ค่ะ ค่ะ
landlock ที่ล็อกเอาไว้เนี่ยเป็น land link ก็คือเชื่อมโยงกับประเทศอื่นๆได้ด้วยค่ะ
ค่ะมีความน่าสนใจอย่างยิ่งนะคะซึ่งในการประชุมนั้นมีการลงนามในปฏิญญาเวียนนาด้วยนะคะจะทำให้สปป.ลาวนั้นมีการช่วยเหลือหรือว่าได้รับความช่วยเหลือจากประเทศอื่นๆรวมถึงการเป็นพันธมิตรหรือว่าหุ้นส่วนที่ดีในการพัฒนาประเทศด้วยค่ะ นายทองลุ้นศรีสุริศรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสปป.ลาวได้กล่าวในที่ประชุมสหสหประชาชาติว่าด้วยการพัฒนาประเทศที่ไม่มีทางออกทางทะเลหรือ แอล แอล ดี ซี ที่จัดขึ้นที่กรุงเวียนนาประเทศออสเตรียนะคะตั้งแต่เมื่อวันที่ สามถึงห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะทั้งนี้รองนายกนะคะทองลุ้นกล่าวว่าในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาค่ะการพัฒนาประเทศก็มีความคืบหน้านะคะซึ่งเป็นไปตามแผนปฏิบัติการในการประชุมที่จัดขึ้นครั้งแรกที่คาซัคสถานในชื่อแผนปฏิบัติการอัลมาตี้ค่ะโดยเฉพาะเรื่องการออกกฎหมายแล้วก็การอำนวยความสะดวกแก่เขตการค้าเสรีรวมทั้งการลดหย่อนภาษีด้วยแต่ก็ยังมีปัญหาหลายประการนะคะที่
ค่ะ
ต้องรอการแก้ไขแล้วก็พัฒนาค่ะซึ่งกลุ่มที่ไม่มีพื้นที่ติดทางทะเลนะคะยังรอความช่วยเหลือในอีกหลายมิติทั้งนี้ประเทศกลุ่ม แอล แอล ดี ซี จะเป็นตัวแปรสำคัญในการพัฒนาโลกสมัยใหม่ค่ะ
ค่ะสิ่งที่รัฐบาลสปป.ลาวตระหนักจากบทเรียนในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมานะคะคือการสร้างสาธารณูปโภคการคมนาคมขนส่งต่างๆเพื่อวางแผนการเข้าสู่การเปลี่ยนผ่านสำคัญนะคะให้เป็นประเทศอุตสาหกรรมและทันสมัยตามเป้าหมายการพัฒนาสหัสวรรษค่ะจนถึงขณะนี้นะคะรัฐบาลสปป.ลาวได้ลงทุนและปรับปรุงการเชื่อมโยงเส้นทางต่างๆกับประเทศเพื่อนบ้านเพื่อให้สามารถส่งออกและนำเข้าสินค้าทางน้ำผ่านท่าเรือได้นะคะซึ่งก็จะเพิ่มในส่วนของประเทศที่น่าสนใจ จะได้รับการลงทุนจากประเทศอื่นเยอะมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะก็ดูได้จากนะคะตัวเลขของชาวต่างชาติที่เข้ามาในสปป.ลาวนั้นสูงขึ้นนะคะ แปรผันตามการสร้างถนนสะพานรางรถไฟซึ่งก็เป็นระบบสาธารณูปโภคค่ะเชื่อมต่อในแต่ละภูมิภาคก็ทำให้การติดต่อไม่ว่าจะเป็นภาคธุรกิจการท่องเที่ยวนั้นสะดวกสบายมากขึ้นนะคะที่ประชุมครั้งนี้ยังได้มีการรับรองปฏิญญาเวียนนาค่ะเป็นการลงนามความร่วมมือนะคะการแผนปฏิบัติการสิบปีเพื่อดำเนินเป้าหมายเร่งการพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะ
สปป.ลาวเป็นหนึ่งใน สามสิบสอง ประเทศกลุ่มนี้นะคะที่ไม่มีทางออกติดทะเลนะคะโดยเอเชียมี สิบ ประเทศด้วยกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาติในเอเชียตะวันตกที่ตั้งอยู่บนเขาที่ราบสูงแต่ว่าสปป.ลาวก็มีพรมแดนเชื่อมต่อกับ ห้า ประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทยเวียดนามกัมพูชาเมียนมาและจีนก็จะถือเป็นจุดศูนย์กลางของสปป.ลาวสามารถสร้างประเทศจากที่เป็นแลนด์ล็อกอยู่นะคะให้กลายเป็นแลนด์ลิงก์ได้เชื่อมต่อไปยังภูมิภาคต่างๆนะคะพร้อมทั้งทรัพยากรธรรมชาติที่ยังคงมีอยู่มากก็ประกาศตัวเองว่าจะเป็นแหล่งพลังงานของเอเชียค่ะ
อันนี้จริงนะคะไฟฟ้าในบ้านเรานี่
ค่ะ
ส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งเนี่ยก็ส่งมาจากทางสปป.ลาวนะคะคุณผู้ชมคะเราไปดูอาเซียน
ค่ะ
plus ประเทศหนึ่งในนั้นก็คือญี่ปุ่นกันบ้างนะคะก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอค่ะว่านายชินโซอาเบะนะคะอาจจะมีการยุบสภาค่ะแต่ล่าสุดนะคะนายกรัฐมนตรีอาเบะนั้นออกมาปฏิเสธแล้วนะคะว่าจะไม่ยุบสภาค่ะแต่ว่าผลสำรวจความสำรวจผลสำรวจนะคะความนิยมในตัวของนายกรัฐมนตรีอาเบะเนี่ยปรากฏว่าปรับตัวลดลงต่ำที่สุดเลยนะคะตั้งแต่เข้ามารับตำแหน่งค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะในช่วงวาระสองปีที่ผ่านมาในวาระสองที่เข้ามารับตำแหน่งนะคะถือว่าเพียงหนึ่งเดือนเท่านั้นนะคะความนิยมในตัวนายกรัฐมนตรีท่านนี้ลดลงถึง
ค่ะ
แปดเปอร์เซ็นต์ โดยอยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นว่าสถานีโทรทัศน์ เอ็น เอช เค เผยแพร่ผลสำรวจความเห็นของประชาชนกลุ่มตัวอย่างชาวญี่ปุ่น หนึ่งร้อย หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด คนนะคะที่มีต่อนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะโดยพบว่าคะแนนนิยมในตัวผู้นำญี่ปุ่นอยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ลดลงถึง แปดเปอร์เซ็นต์ จากการสำรวจเมื่อเดือนที่แล้วนะคะถือเป็นระดับต่ำสุดนับตั้งแต่นายอาเบะเข้ามารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นสมัยที่สองเมื่อปลายเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ
ค่ะทั้งนี้นะคะนายอาเบะแล้วก็เจ้าหน้าที่ระดับสูงในคณะรัฐมนตรีจะออกมาปฏิเสธเรื่องของการยุบสภาแต่ว่านายนัตสึโอะยามากุชิค่ะซึ่งก็เป็นหัวหน้าพรรคหนึ่งในพรรคพันธมิตรร่วมรัฐบาลนะคะมีการแถลงออกสื่อค่ะบอกว่าเป็นการเตรียมความพร้อมนะคะสำหรับการเลือกตั้งทั่วไปครั้งใหม่ที่อาจเกิดขึ้นเร็วก่อนกำหนดยิ่งก็เป็นการเพิ่มน้ำหนักนะคะให้กับประเด็นดังกล่าวก็คือการยุบสภานั่นเองค่ะซึ่งหนังสือพิมพ์โยมิโอรินะคะสื่อขนาดใหญ่ของญี่ปุ่นเนี่ยมีการรายงานมาตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ
ขณะที่นักวิเคราะห์ระบุว่าปัจจัยสำคัญที่ฉุดรั้งให้คะแนนนิยมของนายอาเบะลดลงอย่างต่อเนื่องในระยะหลังนะคะที่เกี่ยวกับกรณีการเอื้ออื้อฉาวนะคะเรื่องของทางการเมืองทั้งหลายการคอร์รัปชันของสองรัฐมนตรีหญิงแต่ว่าทั้งคู่ก็ลาออกจากตำแหน่งเมื่อปลายเดือนที่แล้วกระแสข่าวการชะลอแผนการปรับขึ้นภาษีการค้าเป็นร้อยละสิบในเดือนตุลาคมปีหน้าซึ่งเป็นนโยบายที่ประชาชนส่วนใหญ่ก็ไม่เห็นด้วยและอาจจะมีการยุบสภาในสัปดาห์หน้านะคะเพื่อจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ที่คาดว่าน่าจะเป็นวันที่ สิบสี่ ธันวาคมค่ะ
ค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะดูเหมือนว่าเวลานี้ญี่ปุ่นเองค่ะกำลังเผชิญกับปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจถึงแม้ว่าจะมีการอัดฉีดเม็ดเงินเข้าไปอย่างล่าสุดนะคะธนาคารกลางของญี่ปุ่นเนี่ยก็พยายามอัดฉีดเม็ดเงินเข้าไปอีกครั้งหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามค่ะเศรษฐกิจเวลานี้ของญี่ปุ่นนะคะที่เงินฝืดมาเป็นเวลานานคนไม่ค่อยจะใช้ตังค์แล้วก็เป็นสังคมของผู้สูงวัยนะคะ
ค่ะ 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 แล้วก็กลายเป็น
น่าลำบากทีเดียวค่ะ
ค่ะก็กลายเป็นว่าการขึ้นภาษีภาวะเงินฝืดแบบนี้คนก็ระมัดระวังการจับจ่ายใช้สอยอยู่แล้วการขึ้นภาษีการค้าขึ้นไปอีกก็อาจจะทำให้เรื่องของกำลังซื้อนั้นหดหายไปอีกด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะถึงแม้ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่หัวก้าวหน้านะคะอย่างนายอาเบะ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วค่ะในความเป็นจริงก็ต้องยอมรับนะคะว่าญี่ปุ่นนั้นค่อยๆต้องทำกันอย่างค่อยเป็นค่อยไปค่ะคุณผู้ชมคะเรากลับมาดูในประเทศไทยเรากันบ้างนะคะในเครือโรงพยาบาลค่ะณเวลานี้นะคะไทยนั้นก็ต้องการที่จะเป็นศูนย์กลางของ Medical Hub หรือว่าการแพทย์นะคะล่าสุดค่ะในเครือโรงพยาบาลกรุงเทพค่ะเดินหน้ารุก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
AEC ค่ะปักธงที่จะเปิดโรงพยาบาลขนาดใหญ่มีความทันสมัยในจังหวัดขอนแก่นค่ะ
เรียกได้ว่าก็เป็นการรองรับการขยายตัวนะคะแล้วก็เล็งกลุ่มผู้ที่มีกำลังซื้อในกลุ่มของกัมพูชาเมียนมาที่อาจารย์เกษมสรรบอกไปนะคะว่ามีชาวเมียนมานั้นเข้ามาพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลในประเทศไทยค่อนข้างมากเลยรวมถึงชาวสปป.ลาวด้วยค่ะ
ค่ะ
เปิดตัวกันเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับโรงพยาบาลกรุงเทพขอนแก่นโรงพยาบาลแห่งใหม่ล่าสุดนะคะที่มีความสูงถึงสิบชั้นขนาดห้องก็ด้วยงบประมาณการก่อสร้างนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทเพื่อพัฒนาการแพทย์การรักษาพยาบาลที่ทันสมัยด้วยมาตรฐานสากลไม่ต่างจากในกรุงเทพเลยเรียกได้ว่าไม่ต้องเดินทางเข้ามาพักรักษาตัวในที่กรุงเทพแล้วนะคะมีผู้เชี่ยวชาญและเทคโนโลยีการแพทย์ระดับแนวหน้าตั้งอยู่ข้างข้างมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
ค่ะ ค่ะซึ่งก็สามารถรองรับผู้ป่วยนะคะที่ขอนแก่นแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงในภาคอีสานรวมทั้งประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นสปป.ลาวกัมพูชาและเวียดนามค่ะสอดคล้องกับการเปิดรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปลายปีหน้านะคะรวมทั้งขอนแก่นนะคะมีสนามบินนานาชาติซึ่งก็สามารถบินตรงมารักษาได้อย่างสะดวกแล้วก็รวดเร็วด้วยและก็มีลานจอดเฮลิคอปเตอร์การแพทย์ฉุกเฉินที่ดาดฟ้านะคะ
ค่ะ ค่ะนอกจากนี้ยังรองรับกลุ่มนักท่องเที่ยวหรือว่ากลุ่มที่ต้องการเดินทางเข้ามาประชุม สัมมนาจำนวนมากในแต่ละปีนะคะและจะเป็นจิ๊กซอว์สำคัญในเครือของโรงพยาบาลกรุงเทพที่มีเครือข่ายทั่วประเทศและภูมิภาคอาทิโรงพยาบาลอีกสองแห่งที่ไปเปิดในกัมพูชาแล้วนะคะได้รับการบริการที่ครอบคลุมเดินหน้าให้ไทยนั้นเป็นศูนย์กลางการแพทย์ของอาเซียนค่ะ
ค่ะสำหรับการให้บริการการรักษาที่ขอนแก่นนั้นก็ครบครันนะคะไม่ว่าจะเป็นศูนย์หัวใจศูนย์กระดูกเวชศาสตร์ฟื้นฟูแล้วก็มีเทคโนโลยีที่ให้บริการอย่างการผ่าตัดผ่านกล้องแผลเล็กสามมิติแม้กระทั่งเครื่อง
ค่ะ
ซี ที สแกนนะคะและการเครื่องตรวจคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นต้นค่ะ
ก็พยายามดูแลคนไทยเราเนี่ยให้ครบ ทั้งทุกระดับนะฮะแต่นี้ก็ จะเป็นอยู่เองที่เราจะต้องเริ่มตรงจุดก่อนจุดศูนย์กลางและต่อไปก็จะมีโรงพยาบาลที่ขนาดกลางนะฮะจะเป็นอาจจะเป็น ทุติยภูมิฮะเพราะว่า โรงพยาบาลที่เป็นตติยภูมิอย่างนี้มันก็มีได้แห่งเดียวนะฮะแล้วโรงพยาบาลเล็กๆก็จะดูแลรักษาต่อหัวต่อคนเนี่ยถูกหน่อยแล้วก็ถ้ามีเคสที่เขายุ่งยากก็จะส่งมาโรงพยาบาลศูนย์อย่างนี้ฮะ ตอนนี้เราก็มีประมาณ สี่สิบ สี่สิบกว่าแห่งนะฮะก็ก็คือว่า เราในในก่อนที่จะมีเข้า เอ อี ซี สิ้น สิ้นปีหน้าก็น่าจะมีสักห้าสิบแห่ง จะได้ดูแลประชาชนด้วย
ค่ะนั่นก็เป็นการรุกคืบนะคะในแวดวงของทางการแพทย์ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะไปพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมา
ค่ะ ค่ะ
AEC Plus Variety สักครู่ค่ะ